สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอตุลาครับ คลิปนี้ก็เป็นนิทาน ตอนที่3ครับ องค์พระที่เห็นนี่เป็นปูนปั้นโบราณลงรัก ปิดทองบรรจุกรุวัดระฆังครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ผมขอเล่าย้อนไปในตอนที่1 EP ที่1ว่า ใน ปี 2404 เป็นการสร้างพระ ของสมเด็จโตนะครับโดยช่าง10หมู่ 2408 นะครับโดยช่าง10หมู่ เป็นปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองทั้งหมดนะครับ สร้างแจกทหารทีนี้พระที่แจกทหารก็ทหารก็ติดตัวไปเนี่ย ก็แจกไปแล้วแต่สร้างเยอะ และพระที่เหลือล่ะ พระที่เหลือ อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกมาว่าคือใช้จิตดูนะครับ เก็บไว้ในพระเจดีย์ ทีนี้จากการรวบรวมหลักฐานรวบรวม ข้อมูลของผมเนี่ย เดี๋ยวจะบอกเลยครับ ไปเรื่อยๆ ก็ทราบว่าเป็น ก็คือ กรุพระของสมเด็จโต แน่ๆเลยเนี่ยมีที่วัดระฆัง กรุแรกก็เป็นเจดีย์ท้ายวัดระฆัง ฟังนิทานไปเรื่อยๆครับเราจะบอกว่าเอาเรื่องนี้มาจากไหนเจดีย์ท้ายวัดระฆัง แล้วก็พระปางริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละครับพระปางองค์ใหญ่นั่นแหละครับ ของวัดระฆังนั่นนะ พระที่เหลือจากการแจกทหารก็บรรจุไว้ที่นี่แหละครับ แล้วก็ตอนที่2 EP ที่2เนี่ย ก็เป็นเรื่องของ การบันทึกเรื่องราวของสมเด็จพระยันโต เป็นครั้งแรก เรียกว่า บันทึกของฉบับพญาทิพโกษา ก็บอกแล้วว่า เรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องเล่า คือคนที่รวบรวมก็ โดยในพร้อมกับ หม่อมหลวงพระมหาสว่างเสนีวงศ์ณ อยุธยาท่านก็ตะเวนไปวัดระฆังมั่งไปพบเจ้าคุณธรรมถาวรท่านก็ตะเวนไปวัดชัยโย ไปนั่นไปนี่แล้วก็สอบถาม จากบุคคลที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ เล่าต่อๆกันมาเรื่องราวเป็นกันท่านก็บันทึกกันเอาไว้ แล้วก็เขียนแต่งเรื่องราวให้ดูน่าสนใจดูมีอภินิหาร ทีนี้พอมาในปี 2000 พุทธศักราช 2000 ไม่ใช่ครับ 2480 ครับ มีการบูรณะพระปางองค์นั้นนะ พระปางวัดระฆังนะ โดย พระเทพสิทธินายก หลวงปู่ด้าครับเจ้าอาวาส ในการ บูรณะเนี่ย ก็พบ พระสมเด็จเนี่ย ปูนปั้นลงรัก ในพระปาง ภาพชัดนะครับ อาจจะเร็วไปนิดนึงเอาใหม่ ฟังไปด้วยดูพระไปด้วยทีนี้พอมา 2490 ครับปีพุทธศักราช 2490 ถึงปีพุทธศักราช 2500 มีหนังสือ3ฉบับเกิดขึ้นมา แล้วก็คนยุคนี้ก็เรียกกันว่าตำรา ฉบับแรกครับฉบับ พระครูกัลยานุกูลหรือว่ามหาเฮง ฉบับที่2ก็คือตรียัมปวายฉบับที่3คือฉันทิชัย ทีนี้ทั้ง3ฉบับเนี่ยมีราชนิกูลในยุคนี้ ท่านหนึ่งท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ ท่านก็ไปค้นหามาผมก็เอาข้อมูลนี่แหละ ในตอนต่อไปเนี่ยจะเอาข้อมูลของท่านนี่แหละครับต้องขอ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะผมก็ตรวจสอบดูแล้วก็เชื่อถือได้ก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง นี่แหละครับ อาจจะเป็นต้นตอ ของความเชื่อ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ จากกันไปด้วยความเมตตา สวัสดีครับ